โอเคมาเล่น Mobile Legends กันดีกว่า นี่เอEP ไปเลย เอ้าเฮียอย่ามาแย่งดิ เหลือฝั่งเขามีแท้งครับ ฝั่งเราในมิสโทกัดอยู่นะ โอเค
5 seconds till the enemy
เดี๋ยวว่านะกูควรจะเอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลย
All troops deployed.
อ่ะไม่ต้องเอานี่ดีกว่า
銃には常に弾を込めておきなさい。一撃必殺。
มียะเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาช่วยนี่คือเล่นยากนะ เพื่อนถอยเลยถอยพี่ มึงถอยมาก่อน เรียบร้อยได้คิวแรกไป first blood
試し撃ちにはちょうどいいわね。一撃必殺。
เชียไม่หายตัวแล้วอ่ะ
Ally has been slain. An enemy has been slain.
敵は誰に撃たれたかもわからずに
โอเคเขาน่าจะกลับบ้านไปแล้ว
必殺。
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ยิบหายไอสัตว์ไอ้แม่ง
Launch attack.
โอเคเต่าก็จะมาแต่เพื่อนยังอยู่ตรงนั้นอยู่ไม่เป็นไร
Attack.
一撃必殺。
ถ้าเกิดว่าผมไม่โดนรุมเนี่ย ผมบอกเลยว่ามียะเนี่ยสบายครับตัวเดียว
Ally has been slain.
เฉียชิบหาย โอ้โหแม่งเพื่อนไม่มีใครมาช่วยเลยถ้าเกิดว่าผมไม่โดนรุมเนี่ย ผมบอกเลยว่ามียะเนี่ยสบายครับตัวเดียวสบายครับตัวเดียว
Slain.
一撃必殺ターゲットロックオン。
ตัดเลือด เชี่ย โอเคได้หนึ่งตัว เชี่ยไม่ต้องรีบกลับบ้าน
The enemy has slain the turtle.
โอเคเรียบร้อย เก็บได้หนึ่งศพ แต่แลก flicker ไป
Request backup.
ไม่เป็นไร ต้องระวังมียะนะครับ ถ้ามันเข้าหลังมาเนี่ยเราวิ่งหนีไม่ได้นะ โอเคเยี่ยม
Destroy the turret.
เพื่อนถอย ถอยเฮียโอเคเยี่ยม เพื่อนเก็บไปได้
Kill.
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
一撃必殺。
装備が充実するほど命中率も上がる。
เชี่ย ชิบหาย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอานี่เลย
I'm fast as fuck, boy.
逃げ場はないわ。
เชี่ยชิบหาย เว flicker โอ้ยเชี่ยโชคดีนะไม่มี flicker เยี่ยมขอเอาเลือดหน่อยมีอะถอยเพื่อนถอยโอ้ยช่างหัวแม่งเฮ้ยเชี่ยตายเลยโอ้โหเฮีย
ださい。
เยี่ยมมาแต่โอ้ยเชี่ยมันมาแล้ว
ターゲットロックオン。
โอเคเยี่ยมเก็บไปได้หนึ่งตัวเยี่ยมเฮ้ยเฮียเฮียเข้าลึกมาหน่อย
射程逃げ場は
No, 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 no. Wait, wait.
เชี่ยเกือบตายมียะเพื่อนมียะเอาไม่เป็นไรบุกเลย
Double kill.
เยี่ยมชนะใสๆครับตานี้